พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
นมัสการครับนี่เลยเป็นไงครับหลังจากที่เราทั้งคืนเมื่อคืน <laughs> ทั้งวันทั้งคืน
<laughs> ก็ เห็นถึงความงามขององค์พระแล้ว นะตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะได้เก็บรายละเอียด ตรงไหนที่ดูแล้วยังไม่เรียบดูแล้วอะไรก็ซึ่งตรงนี้นี่ได้อาจารย์ท่านอาจารย์แก้วนั้นได้มาเป็นที่ปรึกษาเราแล้วก็ค่อยๆ นะเก็บองค์พระไปเรื่อย
เป็นอย่างที่เคยภาวนาไหมหรือว่า
ครับผมเป็น
เป็นจะรู้สึกวันนี้
อันนี้นี่ เราได้เท่านี้คือก้าวนี้ของเราเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่ หวังสูงกว่านี้ไหมเราไม่ได้หวังสูงไปกว่านี้แต่อันนี้นี่คือสิ่งที่เรียกว่าก้าวแรก เริ่มต้นก้าวแรก
แต่ผมเนี่ยขอย้ำครั้งที่ 800ว่าภาพอย่างเงี้ยที่ชาวบ้านมานั่ง
ภายใน ครับ
คุยกันแล้วก็
ครับผม
ทำงานด้วยกันมา
เนี่ย
คือไม่ใช่มาแต่ว่าถวายสังฆทานแล้วไป
ใช่
นี่มาอยู่วัดทั้งวันเลยนะ
คือมาแล้วใช่มา
ทำอาหารมากินกันมีการมาคุยกัน
แล้วร่วมกันครับ
ช่วยกันทำงานอย่างเงี้ยบรรยากาศอย่างเงี้ย
ครับ ใช่
ที่นี่เคยเป็นไหมตอนนี้ หรือมีเฉพาะวันพระสำคัญ
มัน
หรือคน
โอกาสเช่นนี้นี่อย่างคนละเคสกันคนละเคสกัน
ละเคสกันเลย อันนี้ไม่มีเลยไม่เคยมี
นะ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ไม่เคยมี
นี่คือครั้งแรก
บอกแล้วว่า2 ทศวรรษที่ผ่านมาคือ20 ปี นะ20 ปีดังที่ได้ บรรยายไปใน ไปถึงตอนที่ได้บรรยายธรรมไปว่าเรานั้นนะโอกาสการที่จะมามี โอกาสได้เห็นเนี่ยการปิดทององค์พระประธานอย่างนี้นะคนในหมู่บ้านเราไม่เคยเห็น
นี่
คนในหมู่บ้านเราเคยเห็นแต่องค์พระที่เขาปิดมาเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นค่าจ้างของทางบริษัทที่เขารับทำแต่เราไม่เคยมาเจอมานั่งว่าเราจะต้องมาลงรักปิดทองจะต้องมา
เนี่ยอย่างเงี้ยที่ ภาพแบบชาวบ้านที่เมื่อก่อนเคยหรือพี่เคยเห็นจะแบบ
คอยให้ ซึ่ง
มาถึงถวายสังฆทานแล้วหรือว่ามาทำงานแต่วันนี้มาทำงานเลย
แล้วก็ วันนี้มาทำงาน
มาปิดทองเลย
ใช่มาทำงานแล้วก็ปิดทองกันมาปิดทองกันซึ่งนี่อันนี้นี่เป็นชาวบ้านที่
ดูดิ
ผ่านไปผ่านมาเลยไม่ใช่เป็นผู้ที่เรา
เอาเลยเอาเลย
ไม่ใช่ผู้ที่เราบอกว่าวันนี้นี่เรานัดกันมาอย่างนี้ไม่ใช่
เอาเลย เอาเลย
อันนี้นี่คือ
โอ้สาธุสาธุ
นี่คือที่มาวันนี้ปุ๊บแล้วได้มาทำตรงนี้เลย
สาธุ โอ้สาธุสาธุ
นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่จากเมื่อวาน
รวม แต่ข้างล่างก็เป็นกลุ่มที่นี่ใช่ไหมข้างล่าง
ข้างล่างนี้นี่คือเมื่อวานนี้
มีหน้าใหม่หลายคนเหมือนกัน
ที่ ใช่
แล้วคือกลุ่มที่นี่เหมือนกัน
คนนั้น ที่นี่เหมือนกันที่นี่เหมือนกัน
แต่
นะแล้วก็
แก๊ งนี้เด็กแก๊งเดิมแน่นอน
การนี้การ
<laughs> ไม่ยอมหนีเลยผม
เดินแน่นอน แล้วก็ยังมี
เมื่อคืนพี่เคยยอมหนีไปนะ
นี่อีกนะความตั้งใจวันนี้นี่ที่มานี่คือมารอนี่เลยอยากจะ
เดี๋ยวให้ลงซุ้มก่อนให้ลงซุ้มก่อน
วันนี้งั้นเดี๋ยวเราลงซุ้มเรือนแก้วของ
ครับ
พระองค์พระประธานกันนะวันนี้นี่ แล้วก็ยังมี
นี่ลูกเด็กเล็กแดงมาโอ้ยวัดมีชีวิตอ่ะวันนี้วัดมีชีวิต
ครับ นี่
พี่ยิ้ม
ครับ
แววตามีความสุข วันนี้วันมีชีวิต
อะไร ครับ นี่แหละครับ หาได้ยากครับนะก็2 ทศวรรษ20 ปี
อืม
เจอแล้วก็คราวนี้ปุ๊บนี่จากที่เคยมีความเข้าอกเข้าใจว่าจะต้องหาเจ้าภาพ นะหาเจ้าภาพซึ่งปัจจุบันนี้ก็ใช้เงินมากนะรู้ว่าโมคคัลลานะสารีบุตรครบเซตนี่แหมก็หลัก
เอามือก่ายหน้าผากกันนะ
หลายแสนบาทแต่ถ้ามาเจออย่างนี้แล้วนี่มีทั้งความสามัคคีพร้อมทั้ง แรงศรัทธากองบุญนะสายทานศรัทธาของท่านอาจารย์แก้วได้นำอุปกรณ์นะอันเป็นปัจจัยหลักเนี่ยอย่างทองคำเปลวนะแล้วก็พร้อมทั้งรักนะพร้อมทั้งสิ่งที่ขาดไม่ได้คือความรู้ องค์ภูมิองค์ความรู้พื้นฐาน นะสิ่งใดที่ถ้าหากว่า ไม่รู้จักพื้นฐานก่อนย่อมไม่เกิดขึ้น
ต้อง
นะ
อีกอย่างหนึ่งต้องบอกผู้ที่ร่วมมือกับผมด้วย
ครับก็
ต้อง อนุโมทนาสาธุกับ
อนุโมทนาถึงท่านอาจารย์วิน
คนที่ร่วมมือกับผมด้วยทั้งหมด
นะท่านอาจารย์วินนะอยู่วัดสามัคคีธรรมนะกรุงเทพมหานครนะได้ปรารภกับ
งานสะพานบุญเลย
เป็นสะพานบุญให้อาตมาภาพนี้นะได้ รู้จักนะกับ ท่านอาจารย์แก้วนะหรือว่าท่านอาจารย์ชันวุฒิ นะ
ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ต้องจำเลย
พงสาขานะพงสาขาณนครนะตรง
แล้วเป็นคนนคร
ณสกลนครตรงนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพูดให้ผมให้
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะลงไปทา
แล้วก็ต้องฝาก
ซึ่งตรงนี้นั้น แล้วก็
ไปถึงสะพานบุญที่มาทางผมด้วยที่ร่วมปัจจัยในการซื้อทองแล้วก็ซื้อแผ่นทองแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ในการปิดทองทั้งหมด
ใช่ซึ่งตรงนี้นั้นแหมก็เป็นสิ่งที่ ถือว่าทรงคุณค่ามากนะทรงคุณค่ามากแล้วทั้งวันนี้ จะบ่งบอกว่าทั้งทรัพย์ภายนอกและก็ทรัพย์ภายในนะที่ท่านอาจารย์แก้วนั้นนะได้ทำไว้ในอาวาสนี้นะอย่างทรัพย์ภายนอกอันมีเช่นว่า ลัก นะลักที่จะนำมาปิดทองหรือแผ่นทองนะที่ท่านอาจารย์นำมานี่คือทรัพย์ภายนอกส่วนคราวนี้ทรัพย์ภายในเนี่ยทรัพย์ภายในนี่บ่งบอกถึงนะองค์ภูมิความรู้พื้นฐานนะที่สามารถถ่ายทอดถ่ายเทให้กับทั้งพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ทั้ง ญาติโยมนะที่ได้มาร่วมกันวันนี้นี่ถือว่าเป็นแรงสามัคคีนี่คือนะทรัพย์ทั้งสองประการซึ่งบ่งบอกถึงเป็นอริยทรัพย์นะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงถึงปรารภถึงอริยทรัพย์ในบุคคลนะบุคคลหนึ่งที่พึงมีและบุคคลหนึ่งที่พึงสละ นะต้องใช้ทั้งระยะเวลานะต้องมีทั้งการเวลาต้องมีทั้ง ความ นะความมุมานะนะอุตสาหะด้วยถ้าหากว่าไม่มีความมุมานะไม่มีความอุตสาหะสิ่งที่สละมาแล้วนะซึ่งเป็น ทรัพย์ ใน
เดี๋ยวเราลงมากราบพระก่อน
ขั้นพื้นฐาน นะ
เดี๋ยวตีเลย ก่อนขึ้นก็กราบลงมาก็ต้องกราบนะครับนี่ถ่ายลงคลิปไปดูเลยเนี่ยไหนดูกราบถูกไหม
ตรงนี้
อาจารย์วันทาพิวาท <laughs> ต่อหน้าหลวงพี่เลยแล้ว <laughs> โอเคแล้วโอเคแล้ว
ครับ เนี่ยอันนี้นี่ก็ โยมที่ขึ้นไปปัดองค์พระนะขึ้นไปแล้วก่อนขึ้นไปก็ได้กราบบูชาพระนะเมื่อ
ขอเข้ามาด้วย
ปัดเสร็จสับปุ๊บลงมาก็ได้กราบขอเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะนี่คือนะสิ่งที่เรานั้นได้ปลูกฝังนะปลูกฝังพร้อมไปกันกับการ ปรับบูรณะนะองค์พระให้ ผุดพองเรืองรองนะครับตรงนี้อย่างไร
เดี๋ยวเราไปดูขอดูเราไปดูซุ้มครับว่าไปถึงไหนแล้วแต่พระที่ไม่มีใครยอมแพ้กันเลย
ครับ
โอ้ขนาดเมื่อคืนแบบไม่มีใครหนีกันเลยอะ
นี่วันนี้นี่ ล็อกตัวไปงานกันแล้ว
อ๋อ
องค์ไหนจะอยู่ปุ๊บนี่ผมไม่ไปงานได้ไหมผมขออยู่
ก็อยู่ นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ วัดตะปูนหายครับ ที่หลวงพี่บอกว่า นานๆ20 ปีเพิ่งได้มีบรรยากาศอารมณ์แบบนี้นะครับ ชาวบ้านมารอส่วนหนึ่งมาช่วยกัน ลงน้ำยาปิดทองมาปิดทองและอีกส่วนหนึ่งก็มารอว่าเมื่อไหร่จะปิดทองสักทีนี่ โอ้โห ข้างบนก็กำลังปัดทองอุ้ยสวยแล้ว เริ่มเรียบแล้ว
นะฉัพพรังสีของ พระพุทธชินราชซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถวัดตะปูนหายเป็นการต่อไป ชยันโต โพธิยา มูเลสักยานังนันทิวัฒ โน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชัยมังคะเตอบัลลาชิตบันลังเก
เอาทองครับ ทำพ่อผม
สีเสปทวิโภคะเต อภิเสเกสัพพพุทธานังอัค
ส่งให้ สองมือจับสองมือ
ค
จับทองไว้
ปัตโตปโม ทติสุนัขขาตังสุมังคะลังสุภาพาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิตทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานารปันตเทป ทักขิเน เตหิจิตตังปิยังมะมะ ผู้คนไหลมา ข้าวของไหลมา โชคลาภไหลมาเงินทองไหลมาณชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมาข้าวของไหลมาโชคลาภไหลมาเงินทองไหลมาณชาลิติ เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมาข้าวของไหลมา โชคลาภไหลมาเงินทองไหลมาณชาลิติสาธุ
เขาปิดมั้ง ยังไม่ได้ปิดก็เลย
สามารถสวดมนต์กันได้นะถ้าสวดพร้อมๆกันก็ดี อิติปิโสอะไรเงี้ยลองได้ไหมครับพร้อมๆกันช้าๆไม่ต้องรีบ สวดดังๆพร้อมๆกันเลย และ แฟรงกี้ มุดไปเลยมุดไปเลยมุดไปเลย ที่ว่างอยู่เนี่ย
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส
ถ้าพื้นที่เล็กฉีกนะครับ เด็ดทองใส่ไม่ต้องใช้ทั้งแผ่นมันจะเปลือง อย่างเงี้ยเด็ดใส่เด็ดใส่ได้
จารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตต
แผ่นนิดเดียวเด็ดใส่
สัมมาสาร มนุสสานังโท ภะคะวะติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจ
ณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโล
นะในปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็ทรงนะได้เกิดอุบัติในโลกนี้ด้วยมูลเหตุว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประกาศพุทธศาสนา นะเป็นผู้ที่ นะเป็นตั้งต้นแห่งพุทธศาสนา จนกระทั่งว่ามี นะธรรมะคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันคือพระธรรม นะแล้วก็พระสงฆ์นะผู้เป็น เนื้อนาบุญเป็นเนื้อทายาทของพุทธศาสนา แต่นะพระสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญนะทั้งห้าพระองค์นะของ พุทธศาสนานั้น นะก็มีพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรนะเป็นอัคร
ลงไปข้างล่างเลยลงไปข้างล่างเลย
สาวก นะเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาเพื่อที่จะน้อมนำนะชาวโลกนั้น นับถือพุทธศาสนา วันนี้มีโอกาสญาติโยมได้ถือเอาความสามัคคีในการที่จะปิดทองลงรักปิดทองนะองค์พระโมคคัลลานะ นะด้วยจากความสามัคคีของเราชาวบ้านนะวัดเต้าปูนหายด้วยกันทุกคนนะก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายนั้นจงนะระลึกอธิษฐานนะสิ่งใดที่เรามุ่งมา่ปรารถนา เมื่อทำ
ชยันโต โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปลาจิตปัลลังเก สีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสะภะพุทธาวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปลาจิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัมปพุทธานังอาคาปโตปโมทติทุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุ ติตังสุขโน
ยะ ตอนในยางมันยางเก่าด้วยเนี่ยมันเป็น
กำลังซ่อมนะครับนี่กำลังซ่อม ตรงนี้เหนียวก็ติดให้หมดเลยเนี่ยนี่
มันฟอกมันไม่เหนียวอ่ะ
ติดให้หมดเลย เหนียวสิ
ยังไม่ได้ทาเลยเนี่ยไม่เหนียวเลย
สร้างหมุนได้เลยมั้ย
เนี่ยอันเนี้ย
ที่ซ่อม
ได้เลยได้เลย
อันเนี้ยไม่เหนียวเลยไม่ติด
จะไม่ได้ทา
ใช่
นี่ข้างๆนี้ ข้างๆนี้ ขอบตะเข็บ